เจอไหมตรงหินก้อนนั้นนะ นะข้างล่างจะมีบ่อน้ำ แล้วเขาอะ มีปีกมันเป็นปีกอยู่ข้างหลังเขาทุกคนคล้ายๆพวกกินรี
เสียงอะไรวะ ทุกคน เสียงเหมือนคนป่า เฮ้ยใช่ใช่ใช่ทุกคน ออกมาจากฝั่งนี้ทุกคนออกจากข้างล่างนี้ ลองลองน้ำตกเจอไหม ออกจากนี้
ก่อนเหรอครับ
คน สวัสดีครับก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่นะครับผม วันนี้ทุกคนครับผมจะพาพี่ เอฟ ซี ทุกท่านฮะ ไปที่พักที่ผมเคยสร้างไว้ตรงบริเวณจุดที่ผมเคยเจออ่ากลุ่มของเจ้านางทุกคนนะเป็นเจ้านางที่เหมือน ดูแลหรือว่าควบคุมเป็นผู้นำของคนป่ากลุ่มหนึ่ง ซึ่ง พวกเขาก็มีเมืองของเขานะทุกคน เป็นที่อยู่ของพวกเขาโดยเฉพาะ <coughs> เหมือนจะเป็นชนเผ่าเหมือน คนป่าโบราณแล้วก็ นับถือเจ้านางคนเนี้ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือว่าเป็นผู้นำ ในการแบบ ควบคุมหรือว่าสั่งการต่างๆจะผ่านเจ้านางคนนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่าเจ้านางคนนี้มีประวัติที่มาที่ไปยังไง วันนี้ ผมคิดว่าอยากจะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไปถาม ความจริงบางอย่าง เรื่องของประวัติเจ้านางซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้นะทำไมเจ้านางถึงมาเป็นผู้นำของคนป่าทั้งที่ตัวเองเป็นผู้หญิงนะ ผมไม่ได้ว่าจะ ก้าวก่ายหรือว่าอยากจะ ทำให้เขามีปัญหาหรืออะไรนะแต่ผมอยากรู้ความจริงว่า เจ้านางคนนั้นเป็นใครกันแน่เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์หรือว่ามีวิชาอะไร คนป่าถึงเคารพนับถือแล้วก็ ยกย่องให้เป็นแบบผู้นำของคนป่า งงมากๆว่าทำไมเป็นผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้นำง่ายขนาดนั้น ผมจะกลับไปหาความจริงแล้วก็จะถามดูว่าจะขอคุยกับเจ้านางนะถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้าเจอเขาอะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่จะลองดูทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มเดินทางมาได้เกือบครึ่งทางละคิดว่าปีนหน้าผาหินไป อีกสัก ไม่กี่ร้อยเมตรก็น่าถึงทุกคนนะจุดที่พวกเขาอยู่ แต่ว่าวันนี้ผมจะไปโผล่บริเวณที่เป็นที่พักผมละกันผมจะไม่โผล่ไปบริเวณร่องน้ำนะเพราะว่าเสียเวลาเดินนานทุกคนต้องปีนหน้าผาอีก ขอมาทางนี้เลย วันนี้ค่อนข้างจะ ครึมๆมากก้อนเมฆตอนนี้เหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่น่าตกนะอาจเป็นเพราะควันไฟป่าตอนนี้ที่ยัง ไหม้ป่าระบาดอยู่หนักมากตอนนี้ทุกคน โอเคงั้นฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ทีฝากกดติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมทีนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปที่ ถ้ำของแม่นางกันทุกคนนะหรือว่าเป็นร่องน้ำร่องห้วยของชนเผ่า ไป
ไปครับพี่ ผมพยายามหาทางขึ้นง่ายๆนะไม่อยากปีนหน้าผา เดี๋ยวปีนหินมากเกินไปเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ มาคนเดียวต้องระวังระวังตัวให้มากๆนะพี่ แล้วก็ช่วงนี้พวกงูต่างงูเห่าออกมาหากินพวกสัตว์นะทุกคนนะ ต้องระวังพวกงูเห่าตามซอกหินนะไม่ค่อยกล้าจะ เดินผ่านซอกหินมากเท่าไหร่ มันเออซ่อนตัวอยู่ ตอนนี้ดูทุกคนดูสภาพ แห้งแล้งมากๆทุกคนครับ บอกเลยว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันต่างกันนะ เมื่อก่อนที่ผมมาเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหม ผมเดินมาผมเจออะไรเขียวๆแล้วก็ต้นไม้ที่ เต็มไปด้วยใบไม้ ดอกไม้ ตอนนี้ไม่มีแล้วทุกคนนะ แห้งหมดเกลี้ยง อากาศไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ ดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ทุกคน เส้นทางที่เดินก็เต็มไปด้วยใบไม้ทุกคนเจอไหม ใบไม้ทั้งนั้นเลยอะ คือผมมันกังวลอยู่ว่าตรงนี้ ถ้ามีพวกไฟป่ามา มันจะเละแค่ไหน ตรงนี้มันมีการปัดให้มันสะอาดนะ แต่จริงๆเป็นเพราะว่ามีก้อนหินบังทำให้ใบไม้ตกไม่ทั่วนะ ทุกคน ผมคิดว่าผมมาถึงแล้ว เป็น ที่พักที่ผมเคยสร้างไว้ มีนะ โอเค ไม่รู้ว่ามีใครมาใช้งานบ้างหรือเปล่านะหรือว่าเป็นพวกแม่นาง เจ้านางมานั่งพักกันหรือเปล่า แต่ครั้งล่าสุดที่ผมมา เมื่อสามสี่วันก่อนอะ เขานั่งตรงนี้นะ ผมขอวางของก่อนแล้วกันนะทุกคน มีร่องรอยของ การก่อไฟหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมจะไม่ก่อแน่ตอนนี้เพราะว่าคิดว่ามันเสี่ยงเกินไปนะ ตรงนี้เวลาน้ำไหลสวยมาก แล้วก็จุดที่พวกเขาอยู่เดี๋ยวผมขอ แอบมองฝั่งนี้นะว่ามีใครอยู่หรือเปล่า ทุกคนครับผมเคยเจอเจ้านางของเขาครั้งหนึ่งที่ผมมาที่นี่แรกๆกันนะ เขานั่งเล่นน้ำ เขานั่งเล่นน้ำข้างล่างนี้ทุกคนเจอไหมตรงหินก้อนนั้นนะ นะข้างล่างจะมีบ่อน้ำแล้วเขาอะ มีปีกเหมือนเป็นปีกอยู่ข้างหลังเขาทุกคนนะคล้ายๆพวกกินรีนะทุกคนนะแต่มันไม่ใช่นะ เป็นคนที่มีปีกนะ ผมก็แอบตกใจเฮ้ย ใช่คนหรือเปล่าวะ ที่เขาเป็นคนแต่เขามีปีกผมไม่รู้เขาเป็นแบบพวกเทพหรือเปล่า เขาอยู่ข้างล่างนะทุกคนที่ผมเคยมาเจอเขา แต่ผมมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นเจ้านางที่มีพวก คนป่าอารักขาเขาคอย แบบ ดูแลแล้วก็คอยป้องกันเขา ซึ่งผมคิดว่าเขาต้องมีอะไรดีๆแน่คนป่าถึงต้องปกป้องดูแลเขาไว้อะ กล้วยไม้ขึ้นบนหินนะทุกคนเจอปะ หนวดพานเนี่ย เดี๋ยวผมจะรอ จนกว่าจะเจอพวกเขานะ ผมไม่รู้ว่าถ้าผม ไม่อยู่ข้างล่างเขาจะออกมาหรือเปล่านะ ครั้งก่อนผมมาจากข้างล่างโน่นใช่ไหม เขามาเดินขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มันลึกมากพี่ความลึกน่าจะ ไม่ต่ำกว่าสิบเมตรนะจากพื้นข้างล่างจนถึง ด้านบนของหน้าผาหินนะความลึก ถือว่าลึกพอสมควรนะทุกคน ผมอยากรู้ความจริงมากว่าเขาเป็นใคร แล้วก็จริงๆอยากเจอโฉมหน้าเขามากเลย แต่ผมก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเขานะ เขาจะให้ดูหรือไม่ให้ดูก็เป็นสิทธิ์ของเขาทุกคน ทุกคนตรงนี้สวยมากอะตอนมีน้ำผมชอบมากๆเลย มันเหมือนป่าหิมพานต์จริงๆนะ โคตรสวย โอ้ทุกคน นี่ขนาดอากาศแห้งแล้งขนาดนี้นะ แล้วก็ทุกอย่าง แห้งขนาดนี้ แต่ดอกไม้ดอกนี้ต้นนี้ คงความสดอยู่นะทุกคนใช่ปะ นี่มีความสดอยู่นะทุกคนใช่ไหม ว้าว สุดยอด โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปนั่ง รอตรงที่พักผม เดี๋ยวผมจะรอฟังแล้วก็รอดูการเคลื่อนไหวต่างๆว่าพวกเขาจะออกมาหรือเปล่านะทุกคน
คนยังแข็งแรงเลยทุกคน เฮ้ยทุกคนเจออะไรไม่รู้อะ
ทุกคน เมื่อกี้ผมวิ่งตาม เป็นเหมือน ผมเรียกว่าไง พังพร ตัวเบอเริ่มเลย ผมเจอมันขยับขยับผมคิดว่าตัวอะไรผมเลยวิ่งตามไปนะ ไปเจอมันวิ่งตามไปถึงรูมันนะทุกคนนะรูมันใหญ่มาก ซึ่งผมรีบเป็นแบบไม่รีบขึ้นไปเอากล้องเพราะมันอยู่ไกลนะผมเลยรีบตามไปกลัวจะไม่ทันได้เห็นมันนะเสียดายไม่เอากล้องให้พี่ เอฟ ซี ได้เห็นนะ พังพรตัวใหญ่มากจริงผมไม่เคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้เลย นี่ ปกติผมเจอตัวเล็กๆอย่างนี้ฮะนี่ตัวขนาดนี้ทุกคนพังพรนะ มันออกมาหากินช่วงหน้าแล้งทุกคนเพราะว่า มันอาจจะลำบากเรื่องของที่อ่ายังไงอาหาร หากินยากหรือเปล่าต้องออกมาหาไกลๆจากรูตัวเองเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไม่เจอใครออกมาหาผมนะ ยังเงียบอยู่ ดอกไม้สวยมากอะสีม่วงๆดอกเล็กๆเนี่ย รอต่อไปทุกคน ผมก็ไม่ได้รีบนะทุกคนแต่ว่าถ้าเขาออกมาเร็วหรือว่าเจอเขาเร็วมันก็ดีนะ ผมจะได้ทำอย่างอื่นต่อได้ แล้วก็อย่างที่บอกอะ ตกใจหมดทุกคนจิ้งเหลน ถ้าเขาออกมาแล้วผมก็จะถามความจริงเขานะทุกคน ยังเงียบมาก โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็รอมาเกือบครึ่งชั่วโมงนะ ยังไม่มีวี่แววหรือว่าจะได้ยินเสียงอะไรเลย ไม่รู้ว่า เขา จะออกมาอีกหรือเปล่าหรือว่าพวกเขาไม่อยู่ที่นี่ตอนนี้ นั่งรอมาพักใหญ่ๆทุกคนนะ ถ้าเขาไม่มาผมก็คงต้องกลับนะผมคงไม่อยู่ทั้งวันแน่ๆพี่เพราะว่าผมต้องกลับทำนู่นทำนี่ต่ออีก เสียงอะไรวะ พี่คน เสียงเหมือนคนป่า เฮ้ยใช่ใช่ใช่คน ออกมาจากฝั่งนี้ทุกคนออกจากข้างล่างนี้ ลองลองน้ำตกใช่ไหม ออกจากนี้สวัสดีครับ อะไรอะ สวัสดีครับ เขาเรียกผมเหรอทุกคนเขาเรียกผมไปไหนครับไปไหน ไปไปไปข้างล่างเหรอ เฮ้ยทุกคนเขาบอกไปข้างล่างเพราะผมเอานี่ไปได้ไหมเอานี่ไปด้วยได้ไหม ไปด้วยอันนี้ไปด้วยได้ไหมกระเป๋าไปได้ไหม เนี่ยใช่ครับอันเนี้ย ไปได้ไหม ไม่ได้ ผมขอไปไม่ได้หรอครับอันเนี้ย ไอไอเนี่ยเอาไปได้ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยกระเป๋ากระเป๋าได้ไหม ไม่ได้เลยทุกคน เขาไม่ให้ผมเลยเข้าไปเลยอะ โอเคโอเคไม่เป็นไร ไปครับไปทุกคนไปเขานะ ไปครับไปทุกคน ไปข้างไหนครับ ข้างไหน ข้างเหรอ ไปทำอะไรอ่ะ เจ้านางเรียกเหรอ เอาเจ้านางเจ้านางเรียกตรงนี้เหรอ ผมลงไปก่อนเหรอครับ คน มาก ครับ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  โอ้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เออเราจะกลับแล้วครับ โอ้ยพี่ เขากลับแล้วทุกคนเขากลับแล้ว ข้างในสวยมากทุกคน กลับแล้วกลับแล้ว ครับครับครับโชคดีครับ พาผมไปหาเจ้านางทุกคน เจ้านางของพวกเขานะทุกคนที่ ผมได้เห็นได้เจอมา ซึ่ง ด้านในเป็นที่อยู่ของเจ้านางที่สวยมาก เหมือนเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของพวกเขาทุกคน โคตรดีใจทุกคนที่ได้เจอแล้วก็วันนี้ผมไม่รู้ความจริงละ พี่ เจ้านางไม่ใช่คนธรรมดานะ เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ แล้วก็เป็นพวกคนที่แบบว่า อารมณ์เหมือน เป็นเจ้าแม่สักอย่างอะทุกคนอารมณ์เหมือนเจ้าแม่ที่แบบ มีสามารถเขามีพวก ตาทิพย์ หูทิพย์ รู้เห็น เขาเห็นผมนานแล้วแต่ว่าเขาก็สงสัยว่าผมอะมาทำอะไรทำไมยังไม่กลับ เขาก็เลยให้คนป่าออกมา เนี่ยเป็นพวก บริวารเขาออกมาตามผมเข้าไปเชิญผมเข้าไปว่ามีธุระอะไร ผมก็บอกว่าผมอยากรู้ความจริงว่าเจ้านางคือใคร
จนผมไม่รู้ว่านางไม่ใช่คนธรรมดาเจ้านางอะ เป็นเหมือนคนมีพลังวิเศษที่มีความสามารถที่แบบไม่ธรรมดาจริงถึงว่าคนป่านับถือนะ เคารพเขา โหพี่เก่งมาก โอเค ผมขอกลับก่อนทุกคนได้รู้ความจริงนะทุกคนแล้วก็กระจ่างมากกว่านี้ โคตรดีใจที่เขาบอกความจริงผมเขาบอกผมตรงๆนะเขาเป็นคนที่แบบ มี สิ่งนี้ติดตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วเป็นพรสวรรค์หรือว่าเป็นโชคชะตาที่ลิขิตมาแบบนี้ อึ้งมากผมอึ้งมากๆทุกคนบอกเลย โอเควันนี้ผมดีใจที่ได้รู้ความจริงแบบวันนี้มีโอกาสมาอีกแล้วจะพาเล็กมาด้วยทุกคน นะทุกคนนะ ไป